สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP พิเศษนะครับ มาตามกันต่อสำหรับแนวทางข้ามโขงนะครับ เอางวดที่แล้วถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะครับ ที่เชฟบอกเอาไว้นะครับว่า ที่เชฟบอกเอาไว้ว่าระวังเลขธูปเก่าจะมานะครับ มาเต็มๆเลยนะครับ3ตัวเลย นะครับ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดงวดที่แล้วเชฟจะเน้นหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ ว่างวดที่แล้วนะเชฟบอกมีความรู้สึกว่าเหมือนเลขธูปเก่ามันจะมานะครับ ก็พยายามพูดเน้นหลายรอบอยู่ ก็ปรากฏว่ามาจริงๆนะ 401 งวดที่แล้ว 401 410 นะครับ นี่นะครับ เลขธูปเก่างวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับ ก็มี FC นะครับฝากแก้บนด้วยไข่มานะครับ ฝากแก้บนด้วยไข่มานะครับ แผงใหญ่นะครับก็แก้บนให้พ่อปู่นะครับ คืนนี้จะได้มีโชคปังๆอีกนะครับ คืนนี้จะได้มีโชคปังๆอีกนะครับพ่อปู่ชอบไข่นะครับพ่อปู่ชอบไข่ แก้บนด้วยไข่จะได้ปังๆนะครับ เลขธูปเก่าก็ยังไม่ออกงวดที่แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา ลุ้นกันต่อคืนนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีคุณพารา คุณวิเชียรสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคุณไกรฤกษ์สวัสดีนะครับ คุณเมธาวีสวัสดีนะครับ คุณยศสวัสดีนะครับ คุณกดแก้วสวัสดี คุณปราณีสวัสดีนะครับ คุณสำรินสวัสดีนะครับ คุณวรรณภาสวัสดีนะครับ คุณ พิเชษฐ์สวัสดีนะครับ คุณแนนซ่าสวัสดีนะครับ คุณปราณีสวัสดีนะครับ คุณสยามมนนะครับ คุณซีเวสคุณหนุ่มนะครับ สวัสดีนะครับ คุณหนุ่มนะ สวัสดี คุณ ปราณีนะครับ สวัสดีคุณแม่สายมือถือนะครับสวัสดีคุณสมบูรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณ พัทธิตานะครับสวัสดีด้วยนะครับ นะครับงวดที่แล้ว นะครับเชฟเน้นหลายรอบอยู่นะว่าระวังเลขเก่าจะมาเพราะมันมีความรู้สึกว่าเลขเก่ามันจะมา ปรากฏว่าได้3ตัวเลยงวดที่แล้ว นะครับ401 410นะครับ แต่วันนี้เลขเก่า7239จะมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะ มันก็ เดี๋ยว สวัสดีคุณบันเทิงสุขสอนด้วยนะครับ นะครับ มี FC ฝากแก้บน นะครับด้วยไข่มานะครับฝากแก้บนด้วยไข่มาก็จัดให้แล้วนะครับ จัดให้แล้วนะครับ อ๋อ นะครับ โอ้มามีแรงใจนะครับมาจากแอดลุงนะครับแอดลุงแอดพี่ลุงนะครับคุณสอสมนะครับแอดสอสมนะครับ สำหรับแรงใจด้วย Super Thanks 200 บาทอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากมายนะครับสำหรับแรงใจ นะครับ นะครับลุ้นกันต่อเนาะคืนนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับแรงใจนะครับ แอดสอสมนะครับ Super Thanks มา200 บาทนะครับสาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวก็ ถ้าได้โชคคืนนี้อีกนะครับเดี๋ยวแก้บนด้วยไข่ต่อนะครับวันพุธเนาะ นะครับ เพราะปู่จะชอบไข่ไก่ นะครับบนด้วยไข่ไก่เนี่ยมาปู่มักจะให้โชคนะครับ นะครับวันนี้เลขธูปเรานะครับก่อนที่จะไปดูเลขคำนวณ นะครับ สวัสดีคุณ TGD ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับแก้บนพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ นะเพราะว่าวันนี้วันพระนะครับก็รอวันพระใหญ่ นะครับรอวันพระนะครับทำพิธีวันพระเนาะ นะครับ อันนี้วันพระก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับก็ทำพิธี นะครับ เอาละครับเลขธูปมาแล้วนะครับเลขธูปมาแล้ว โอ้มี63 63นี่ตรงเซียนจำปาสักนะครับ63 63 63ตรงหลวงพี่ย้อยตรงเซียนจำปาสักตรงหลวงพี่ย้อย63นะครับ เลข3เนี่ยเลข3นี่มีของปู่ทองมานี่มี03ที่เป็นเลข3นะครับที่เป็นเลข3ปู่ทองมา เซียนจำปาสักมี36นะครับเป็นหลวงพี่ย้อยมี36 63แต่เป็น637เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเลขธูปกับเลขคำนวณนะครับ นะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คืนนี้ลุ้นไปด้วยกันเนาะหลายๆท่านก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ นะ ถ้ามีโชคจะถวายไข่เจ้าปู่เจ้าย่านะครับ สาธุนะครับขอให้มีโชคร่วมกันปังๆนะครับ นะ สวัสดีหลายๆท่านนะครับที่อยู่ในไลฟ์นะครับ เดี๋ยวลุ้นเลขธูปกันก่อนนะครับ นะขอบคุณอีกครั้งสำหรับ Super Thanks จากพี่ลุงนะครับคุณพี่ลุงนะครับ แอดสอสม นะครับ แอดฮาฮาสวัสดีด้วยนะครับคุณปราณีสวัสดีนะครับ เอาละเลขธูปมาที่63นะครับ มันเหมือนมีเลขธูปมันจะแตกหน่อยหนึ่งเนาะตรงนี้ เลขธูปเก่านะครับแต่ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ คืนนี้จะเป็นยังไงสำหรับเลขธูป เสี่ยงทายพ่อปู่ เจ้าย่านะครับ พ่อปู่เจ้าย่าศรีสุโธนะครับ พ่อปู่เจ้าย่าศรีปทุม นะครับ เป็นพ่อปู่เจ้าย่าที่ อัญเชิญท่านมาจากคำชะโนดนะครับอันนี้ของแท้นะครับมาจากคำชะโนดเลย ผ่านพิธีเบิกเนตรมาจากคำชะโนดเลยนะครับอันนี้ ก่อนที่จะไปได้เจ้าปู่มาเนี่ยก็ท่านก็มาเข้าฝันก่อนนะครับ ท่านมาเข้าฝันก่อนถึงได้ไป อัญเชิญท่านมานะครับ นะครับ วันนี้วันพระ วันนี้วันพระจะมีเบิ้ลมีหามไหม จะมีเบิ้ลมีหามหรือเปล่าเพราะปกติตามสถิติวันพระเขาก็ คนเขาก็จะชอบเล่นเบิ้ลเล่นหามกันนะหรือไม่ก็8หรือไม่ก็8หรือไม่ก็9อะไรประมาณนี้นะครับวันพระเนาะ ชอบมีถ้าไม่เบิ้ลไม่หามก็8ก็9อะไรก็จะชอบมานะครับเดี๋ยวลองดูเนาะ ลองดูว่าวันนี้ เลขธูปจะอะไรเอ่ยนะครับ คุณสายสมรนะครับคุณสายสมร ร่ำรวย ถ้ามีโชคเนาะจะถวายไข่เจ้าปู่เจ้าย่านะครับอนุโมทนาสาธุนะครับคุณสายสมรนะครับ นะก็ขอให้สมพรนะครับขอให้ได้สมหวังเนาะ คุณ อะไรเนาะนี่ อ๋อพี่ลุงนะครับ ถวายพ่อปู่ ถวายพ่อปู่เก้าเศียรนะครับได้หลายหุ้นอ๋อสาธุด้วยนะครับพี่ลุงนะครับ เดี๋ยววันนี้ถวายพ่อปู่นะครับวันนี้ถวายพ่อปู่เก้าเศียรนะครับ ถวายพ่อปู่เก้าเศียรนะครับวันนี้ นะครับ วันนี้กลับ นะถวายพ่อปู่เก้าเศียรนพเก้าเก้าเศียรนะครับ วันนี้วันพระนะครับถือโอกาสอันดีนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับแอดพี่ลุงนะครับ คุณอัมพาสวัสดีด้วยนะครับคุณอัมพานะครับ โอ้มาเบิ้ลจริงๆ633 633ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลก็683หรือว่า638อะไรแบบนี้นะครับถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลนะ ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลถ้าใครชอบเบิ้ลก็633นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลก็63 638อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 638นะครับ638หรือ688อะไรเงี้ยถ้าชอบเบิ้ลนะครับ อ่ะนะครับก็ เดี๋ยวรอลุ้นกันก่อนนะครับ รอลุ้นกันก่อนนะครับสำหรับเลขธูปอ้าวระหว่างรอตัวสุดท้ายเลยเราไปดูเลขคำนวณกันนะครับ ไปดูเลขคำนวณกันรอ ก่อนเนาะ ไปดูเลขคำนวณโอ้งวดที่แล้วเสียดายเหมือนกันนะมีทั้ง814มีทั้ง142 8142นะครับงวดที่แล้วเสียดายมาก มัน ใกล้เคียงที่จะได้3ตัวใกล้เคียงที่จะได้4ตัวนะเลขคำนวณนะครับ งวดที่แล้วน่าเสียดายนะครับ อ่ะนะครับวันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขคำนวณก่อน นะครับรอดูเลขคำนวณก่อนนะครับ นี่นะครับ ของหลวงพี่ย้อยนี่มี637นะ ไม่รู้ตัวสุดท้ายจะเป็น7หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ตัวสุดท้ายจะเป็น7หรือเปล่านะครับแต่ว่าคือมี63ที่ตรงเลขธูปของหลวงพี่ย้อยนะครับ มี63แต่ไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายจะเป็น7หรือเปล่านะครับ มี8854ติดเบิ้ลนะวันนี้ติด8นะครับมี3814 8854 38 380 637นะครับ อันนี้ของหลวงพี่ย้อยนะครับ นะ มาดูเลขธูปตัวที่4ว่าจะเป็น7หรือเปล่าถ้า7ก็จะตรง3ตัวก็คือ637นะครับ วันนี้ของปู่ริมมูลมี3781มี209 9285 557นะครับ ก็ มี3แค่ตัวเดียวก็คือ3นี่แหละ นะครับก็คือตัวแปลงถ้าจะเป็นก็คือ38ถ้าจะเป็นตัวแปลงนะครับ ก็คือ38อันนี้ปู่ริมมูลนะครับ ปู่ริมมูลนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ให้ดูเป็น แนวทางไปก่อนนะครับให้ดูเป็นแนวทางไปก่อน นะครับอันนี้ปู่ทองมานะครับปู่ทองมา4203นะครับ มี7788 4203 7788มี162มี054นะครับ นะมีตอนนี้มีตรงเลขทูปแค่หลัก3กับหลัก6แค่นี้นะ แต่ยังไม่ตรงนะครับของปู่ทองมานะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้ให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ2241 7841 790 682นะครับอันนี้ของเชฟเองนะครับ ของเชฟเองอันนี้ของเชฟเอง หลังจากที่เข้ามา 3-4 งวดติดนะครับ งวดที่แล้วหลุดไปนะครับ งวดที่แล้วหลุดไป อันนี้ของเซียนจำปาสักตรงที่36ตรงที่36ถ้าเป็นตัวแปลงก็เนี่ย336ได้หรือว่า886ได้836ได้ตรงตัวแปลงนะครับแต่เป็นตัวตรงตัวแปลง3ตัวก็คือ638 683อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือตรงตัวแปลง นะครับ836 638อะไรเงี้ยตรงตัวแปลงเพราะเมื่อกี้เลขทูปมี633นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูเลขทูปครับตัวที่4กำลังจะมานะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเลขคำนวณอีกรอบหนึ่งนะครับ นะ นะครับ ตัวสุดท้ายกำลังจะมานะครับ ตัวสุดท้ายกำลังจะมานะครับเป็นอะไรเอ่ย โอ้แต่ถ้า9มานี่ก็จะตรงเลขเก่าเนาะเลขเก่ามี39นะ หรือว่าจะเบิ้ล หรือว่าจะเบิ้ล9เบิ้ล6 6339หรือจะเบิ้ลไหมวันพระ นะครับ วันพระจะมาเบิ้ลไหม เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ639ถ้าใครชอบเบิ้ลก็จัดเบิ้ลนะครับใครไม่ชอบเบิ้ลนี่ก็3แปลงเป็น8ได้นะ3แปลงเป็น8ได้นะครับ6 6 8 3 9อะไรเงี้ยนะครับหรือว่า6 3 8 9อะไรเงี้ยนะครับถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลนะครับ ถ้ามันเป็นเลข9นะตัวสุดท้ายแต่คิดดูแล้วก็น่าจะเป็นเลข9โอ้ถ้าเลข9ก็ ตีความของงวดที่แล้วเนาะ239หรือว่าจะมา9 9 3 3 9อะไรเงี้ย หรือว่าจะ99 6399อะไรอย่างงี้ไหม นะครับ ตัวกันเนาะ ตัวกันเนาะ6399อะไรอย่างเงี้ยนะ9936อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวกันนะครับ ตัวกัน9936 6639อะไรเงี้ย อ่ะมาแล้วครบแล้วนะครับเรียบร้อยเลขธูปคืนนี้ ก็หวังว่าพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับจะให้โชคทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขคำนวณกันนะครับ ไปดูเลขคำนวณอีกรอบหนึ่งนะครับมีตรงชุดไหนอย่างไรนะครับ นะครับอันนี้ นี่536ไม่ตรงเนาะ5546 536ก็ตรงแค่36นะครับแล้วก็ตัวแปลง836นะครับของเซียนจำปาสักนะครับสรุปแล้วเนาะ นะครับตรงแค่ตัวแปลง836นะครับ ตัวแปลงชุดเดียว นะครับ ของเชฟตรงไหม ของเชฟก็ไม่ตรงนะครับก็ตรงแค่ตัวแปลง6886ตรงแค่ตัวแปลง8668นะครับไม่ตรงเลขนะ ของปู่ทองมา7788 162 054403วันนี้ของปู่ทองมาไม่ตรงเลขทูปนะครับ วันนี้ปู่ทองมาไม่ตรงเลขทูปนะครับ นะไม่ตรงเลขทูปนะครับ ของปู่ริมมูล9285 3781209 557ก็ถือว่าไม่ตรงเนาะถ้าจะตรง ก็ไม่ตรงนะครับวันนี้ไม่ตรง ตรงแค่ตัวแปลง3898นะครับหลวงพี่ย้อย3888637ก็ไม่ตรงเนาะมีตรงแค่63แล้วก็ตัวแปลง38นะครับ สรุปนะครับวันนี้เลขธูปประมาณนี้เลขคำนวณประมาณนี้นะครับฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ แล้วก็เจอกันคืนนี้นะครับในช่วงของการถ่ายทอดสดผลหวยลาว นะครับเจอกันคืนนี้นะครับ สำหรับ หลายๆท่านที่คอมเมนต์มานะครับคุณกรพัฒน์สวัสดีด้วยนะครับ นะสวัสดีคุณน้อยๆนะครับสวัสดีนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับคุณลุงโมบายนะครับ คุณแสนจันทเสนสวัสดีนะครับคุณชัยยาสอนทองสวัสดีนะครับ คุณ พินสมปองคุณกุ้งสวัสดีนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านหลายๆคอมเมนต์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่วมกันนะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้า EP นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ